ส้ม เจ้าของสวนยางอยู่ภาคใต้สวนลำไยภาคเหนือเนี่ยโยมซื้อที่ดินถวายวัดไอ้นี่เอาเอาอันเดียวเอาอันเดียวให้อันเดียวนะแจ๊
ด้านนี้นะ ปัจจัยเราก็ใส่ตู้เสร็จแล้วลูก รับผ้าไตรจีวรไปถวายหลวงพ่อนะ มาแล้วโยมกระเป๋าดำ
นะเริ่มต้นที่หนึ่งบาทเลย แจกทุกคนนะดอกไม้แจกทุกคนเลยที่เดินทางเข้ามาในสถานลานบุญวัด บ้านเนินสง่าเนี่ยตอนที่หนึ่งบาท
จาก
ไปร่วมบุญได้นะครับ
นะโยมเนาะจะทำให้เราขุ่นมัว โยมเรียงแถวเข้าไป
เขาเรียกว่า โยนทุกโยนโศกโยนโลกโยนภัยแล้วโยม เรียนเชิญเลยจ้ะ มาหาหลวงพ่อมาแล้วโอ้ยตัวเล็กของหลวงพ่อมาด้วยว่าคนพิจิตรหรือเปล่า
เออ
ครับสักแบงค์สักใบหนึ่ง
ตามไปปักไทยการกุศลนั่นน่ะ
ไหนๆมาแล้ว
นะเข้าไปเถอะแม่
กองบุญยังมีอีกนะครับอีกสักรอบหนึ่ง
โอ้โห เมื่อคืนนี้ออกไปกี่คันก็ไม่รู้จักรยาน
ติดพระป่ารอยฟ้าสักแบงค์สักใบหนึ่ง
นะพร้อม ตู้เย็นมือ
แปดหรือเก้าลูกสุขสายใจเบิกบานแล้ว เพิ่มเติมเสริมบุญต่อต่อบุญเพิ่มเพิ่มด้วยกันสักแบงค์สักใบหนึ่ง
นะครับให้กับผู้ใจบุญนะครับ เข้าในโบสถ์ก่อนเลยเด้อ ปิดลูกเอกก่อนนะ เดี๋ยวซ้ายและขวาเดี๋ยวค่อยมา เราปิดลูกเอกมา แบ่งได้ กระดาษอธิษฐานคุณธรรมอธิษฐาน
ปีใหม่นี้นะจ๊ะ เป็นวันขึ้นปีใหม่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่หนึ่งมกราคม นับว่าเป็นต้นทุนบุญกุศล ที่ท่านได้ทำได้สร้างนี่แหละจ้า ขอเชิญเชิญจากคุณน้าคุณนายขอเชิญเชิญ มาสร้างบุญใหญ่มาสร้างกุศล
เดินมาก่อนเดี๋ยวค่อยมาถ่าย
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งมา
ก็เรียนเชิญนะครับซื้อที่ดินที่มีความประสงค์นะครับ จะเป็นเจ้าภาพในการร่วมซื้อที่ดินนะที่ดินก็ให้ท่านมาแจ้งความประสงค์ได้เลยขนาดห้านิ้ว นะครับบูชาที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ถ่าย
ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับ
ถ่ายรูปต้องถ่าย
บูชาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ทำจัดสวยๆทำสวยๆอ่ะ
นะครับขนาดเก้านิ้วนะครับบูชาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โอกาสนะครับที่ท่านจะได้ร่วมนะครับบูชาวัตถุมงคลนะครับก็ จะมีแค่ครั้งนี้นะครับที่มีงานปิดทองฝังลูกนิมิตครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ กลุ่มแม่บ้านนะครับเป็นตะกร้าที่ นะครับท่านใดที่จะนำไปเป็นของฝากของที่ระลึกนะครับก็มาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับเป็นของฝากของที่ระลึกนะครับ ถือว่ามาได้ร่วมบุญนะครับแล้ว ได้ของใช้นะครับทางโรงครัววัดป่าหนองสักของเราก็แจกอาหารฟรีตลอดงานนะครับตามกำลังศรัทธาได้เลยครับ อ่า
อ่า
หลังจากที่ท่านเดินทาง
หนูเก็บมาจากพื้น
มีดนะครับมีดเป็นที่ระลึกนะครับท่านใดที่จะบูชาก็มีให้ท่านได้บูชานะครับมีขนาดสามนิ้ว นะครับราคา สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับขนาดห้านิ้วราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอาเชิญครับคุณพ่อคุณแม่
เพราะว่าคงจะ ไม่ได้ประดับบ่อยนะครับเมื่อเป็น เมื่อมีโอกาสแล้วนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับก็ สักประมาณทุ่มหรือทุ่มครึ่งก็ เริ่มติดไฟนะครับแสงสี ก็ตะการตานะครับเมื่อคืนก็
พระอุโบสถได้เลยนะครับ
นะครับสำหรับคลิปนี้
ร่วมบวชพระใหม่ด้วยกันนะครับมี
ทีมงานขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับถ้ายังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe
บุญได้อุปสมบท
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องประสานเป็นงานด้วยครับ
พระ
คลิปนี้ก็ bye bye ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ
โบสถ์ใหม่นะครับก็เรียนเชิญนะครับ